เนี่ย
ครับขอบคุณฮะ
โอ้
ผมบอกเลยว่าธรรมดามาก อย่างพี่ผมก็เต้นได้
โอ้โห
เต้นได้ใช่ไหม
จริง
ถ้าเต้นได้เต้นให้พี่ดูหน่อย
อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะจะมองตรงนั้นจะไม่ไหวแล้ว
เออ โทษนะฮะตั้ม
ครับครับ
คืองานเขาก็ใหญ่มากขนาดนี้ ช่วยช่วยเอออยากจะบอกว่างานนี้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะอย่าเต้นเหมือนงานวัดได้ไหมครับ
โอ้ย
นี่งาน Young Model นะครับ น้องๆทุกคนก็มีความสามารถตั้มตั้มมาทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ
นะฮะ
แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงเนี่ยไม่ว่าจะเต้นแบบไหนพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนที่ทำออกมาเนี่ยทำอย่างจริงใจและเต็มที่แน่นอนก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เขาพี่ก็เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าต้นยังไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่
ครับ
อยากจะบอกอะไรน้องๆเขาไหมครับ
ก็จริงๆก็วันนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนที่นี่แล้วก็ได้จะเห็นน้องๆเดินบนบนเวทีเมื่อกี้เนี่ยสวยจริงๆน่ารักมากแล้วก็อยากอยากจะบอกน้องๆว่าสู้ๆนะครับอย่ายอมแพ้
ผม ผมชอบมากครับน้องๆติดอยู่อย่างเดียวผู้เข้าแข่งขันวันนี้ผมขัดใจมากวันนี้
นะ
เขาเป็นคนที่มีปัญหากับทุกเรื่องนะฮะ
ติดใจ
มีปัญหากับทุกเรื่องจริงๆคือพี่ไปดูหลังเวทีมาน้องๆทุกคนน่ารักมาก
มันค้างคา ก็
นะ ถึงจะบอกว่าเด็กๆทุกคนน่ารักมากจริงๆแล้วตั้มจะยังมีอะไรจะไปติเขาอีกครับ
ครับ ไม่ผมติดใจมากพี่คือเมื่อกี้ผมเดินไปบอกน้องน้อง พี่แบบงี้งี้งี้นะน้องเขาไม่เชื่อฟังผมยังจะทำกันอยู่งั้นนะพี่ผมแบบไม่รู้จะทำไงแล้ว
อ่ะ
เอางี้
จริง
พี่ให้ตั้มพูดชัดๆบอกน้องเขาอีกที
โอเค
ตั้มอยากบอกน้องเขาว่าอะไรครับ
บอกว่าอย่าน่ารักครับ บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจผมสั่นนะ
บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นได้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด
ถ้าหากว่ายังรักยังฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักแวบ ถ้าหากว่าผมรักอย่ามาหาแกล้งกันนะไอ้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบ
แต่ถ้าหากเราคิดตรงกันนะ และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด
บอกให้ก่อนให้รู้กันไป แต่จะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารัก บอกว่าอย่าน่ารัก อยากจะทำอะไรให้หมด ถ้าหากว่ายังนั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนรักกลับมาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก อยากจะหาความคิดตรงกัน อยากจะหาว่านั้นหาใจ บอกกันไปให้รู้จะบอกกันไปได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด บอกกันไปให้รู้จะบอกกันไปได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณความสนุกที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงและความแข็งแรง
แข็งแรงนะฮะ
จากท่านตั้มอ้นเดอะสตาร์ด้วยครับผม
อ่า